สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับช่องพักกายสบายใจนะคะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำเมนูน้ำพริกนะคะ เป็นน้ำพริกมะม่วงนะคะ วันนี้เราใช้เป็นมะม่วงเบานะคะ เพื่อนเอามาฝากนะคะ พอดีเลย จะได้ทำน้ำพริกมะม่วงเบานะคะ ลูกอาจจะเล็กหน่อยนะคะ ก็ออกนอกฤดูนะคะ เดี๋ยวมาดูอุปกรณ์นะคะ ว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ มาดูอุปกรณ์นะคะว่ามีอะไรบ้าง ประกอบไปด้วยพริกนะคะ เราใช้ทั้งพริกขี้หนูสวนนะคะ แล้วก็พริกจินดานะคะ แล้วก็ตามมาด้วยกระเทียมนะคะ ใครจะใช้พริกขี้หนูสวนอย่างเดียวหรือว่าพริกจินดาอย่างเดียวก็ได้นะคะ แล้วก็ กะปินะคะ ตามมาด้วย น้ำตาล แล้วก็ น้ำปลานะคะ ขาดไม่ได้นะคะ น้ำพริกมะม่วงเรานะคะ ก็จะมีมะม่วงนะคะ ใช้เป็นมะม่วงเบานะคะ อาจจะลูกอาจจะเล็กหน่อยนะคะ ก็เป็นนอกฤดูนะคะ แต่รับรองนะคะว่าเปรี้ยวจี๊ดนะคะ อุปกรณ์เราก็มีแค่นี้นะคะ ลงมือทำกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็มาปอกมะม่วงก่อนนะคะ ปอกเปลือกก่อนนะคะ เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราเอามะม่วงนะคะ ไปล้างน้ำนะคะทำความสะอาดก่อนนะคะ ล้างยางก็ออกนะคะ ล้างทำความสะอาดเสร็จแล้วนะคะ แล้วเราก็มาสับนะคะ ระวังมือด้วยนะคะ รสชาติของมะม่วงเบานะคะ มันก็จะออกเปรี้ยวนะคะ เปรี้ยวจี๊ดเลยนะคะ แต่ว่าเปรี้ยวแบบอร่อยนะคะ รสชาติของมะม่วงแต่ละพันธุ์จะไม่เหมือนกันนะคะ เรียบร้อยค่ะ เริ่มทำนะคะ ก็จะเอา กระเทียมนะคะ แล้วก็พริกลงไปเลยนะคะ แล้วเราก็ โขลกนะคะ โขลกไปเลยนะคะ ใครที่อยู่อาคารนะคะ อยู่อพาร์ตเมนต์คอนโด นะคะ รองผ้าด้วยนะคะ เกรงใจคนด้านล่างนะคะ ตำประมาณนี้พอนะคะ ไม่ต้องให้แหลกมากนะคะ แล้วเราก็มา เติมน้ำตาลนะคะ โอเค ก็ กะปินะคะ แล้วก็ต่อด้วยน้ำปลานะคะ แล้วต่อด้วยมะม่วงนะคะ ใส่ไปเลย ขอชิมนิดนะคะ เติมรสชาติตามใจเราเลยนะคะ ใส่น้ำปลาอีกนิดนึง ได้แล้วนะคะ รสชาติก็โอเคแล้วนะคะ เราก็จะกินกับผักเคียงนะคะ มีผักอะไรก็กินเลยค่ะ เจริญอาหารแน่เลยเนี่ย เยอะมากเลยนะคะ เรียบร้อยนะคะ น้ำพริกมะม่วงเบาค่ะ